สวัสดีครับผมนายเดชวุฒิแสงภากนกอ่ามหกทับเก้าเลขที่สามสิบเอ็ดวันนี้จะมาอัดเป็นคลิปอ่าครอบครัวประหยัดไฟครับ ว่าในบ้านเรามีวิธีอะไรบ้าง แล้วก็ว่าใช้อะไรบ้างครับ ครับมาเริ่มกันที่หลอดไฟบ้านเรานะครับ คือบ้านเราจะใช้ หลอดหลอดหลอด แอล อี ดี แทนหลอดไฟครับ เพราะว่ามันจะกินไฟน้อยกว่าด้วยครับ และเมื่อไม่ใช้ไฟปิดไฟทุกครั้งครับ จะโดนไฟดูดครับ ครับ และนี่คือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านผมที่มีเครื่องหมายฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าครับ ฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าคืออะไร คือฉลากที่บ่งบอกระดับการใช้ไฟฟ้า และข้อมูลเบื้องต้นต่างๆของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆ เช่น ประสิทธิภาพ ค่าใช้จ่ายต่อปี เพื่อผู้ใช้สามารถเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าได้อย่างเหมาะสม และประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาว ฉลากประหยัดไฟจะมีระดับความประหยัดตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงห้า โดยที่เบอร์ห้านั้นหมายถึงประหยัดไฟมากที่สุด และมีอัตราการประหยัดพลังงานหรือ Energy Efficiency Ratio หรือชื่อย่อคือ อี อี อาร์ นะครับ มากกว่า สิบเอ็ด หน่วย ข้อดีของการเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีสัญลักษณ์เบอร์ไฟเบอร์ห้านะครับ หนึ่ง บ่งบอกระดับการใช้ไฟฟ้าและข้อมูลเบื้องต้นของเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่นประสิทธิภาพต่างๆ และจำนวนการวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าทำให้สามารถคำนวณค่าใช้จ่ายต่อปีได้ สอง ลดค่าใช้จ่ายและการใช้ไฟฟ้าในบ้านได้ครับ และ สาม ช่วยลดภาระในการใช้จ่ายในประเทศได้อีกด้วย
และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าของบ้านเรามีดังนี้ หนึ่ง แอร์ สอง พัดลม และสุดท้าย ตู้เย็นค่ะ
ครับ และสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ